ขอความเจริญในธรรมจงมีแด่ท่านผู้ฟังทั้งหลาย ใต้ร่มพระโพธิญาณกำลังนำเสนอ อริยมรรคมาถึงข้อ สัมมาอาชีวะ คือการเลี้ยงชีวิตในทางที่ชอบ โดยย้อนกลับไปสะท้อนมาจากพระพุทธดำรัสที่ทรงแสดงไว้ในสังยุตตนิกายกับใน อังคุตตรนิกาย โดยทรงจำแนก การแสวงหาทรัพย์เกี่ยวกับการแสวงหาการ บริโภคใช้สอยทรัพย์ ของบุคคลไว้เป็น10 ประเภทด้วยกัน แต่ว่า คนส่วนใหญ่เนี่ยมันก็อยู่ได้ประมาณสัก 7-8 ประเภทนะครับ แต่อีก2ประเภทหลังมันเป็นเรื่องใหญ่เกินกำลังที่สามัญชนจะเข้าถึงได้แต่ว่ามันก็มีคนเข้าถึง จะได้โปรดเข้าใจว่าเรื่องเหล่านี้พระพุทธเจ้าไม่ได้บัญญัตินะฮะพระพุทธเจ้าแสดง หมายความว่าเป็นบุคคลที่มีอยู่แล้วในโลกทั้งหมด เพียงแต่ว่ามาร้อยเรียงให้เห็น แล้วก็เสนอขึ้นมาทำนองคล้ายๆก็เป็นทางเลือกว่าเราจะเอาทางไหนล่ะ ในฐานะที่เป็นกามโภคีคือผู้บริโภคกามในฐานะที่เป็นผู้ครองเรือน ในฐานะที่เป็นคฤหัสถ์ผู้ครองเรือนเนี่ย เคยจะเอาแบบไหน ก็เสนอมาให้ดูทุกๆแบบ แต่ก็สั่งการอะไรไม่ได้นะสั่งการให้ปฏิบัติอย่างนั้นอย่างนี้ไม่ได้ วันธรรมเทศนาข้อนี้เหมือนกับสะท้อนเรื่องอื่นๆเหมือนกับแสดงถึงสามีภรรยา7ประเภท หมายความก็มีอยู่แล้วอะในโลกนี้ พระเจ้าก็แสดง แล้วก็กลายเป็นทางเลือกเอา ตอนแสดงครั้งแรกเนี่ยก็แสดงแก่นางสุชาดา ซึ่งเป็นลูกสะใภ้ของท่านอนาถบิณฑิกเศรษฐี นางสุชาดาก็เป็นคนก้าวร้าวรุนแรงนะครับ ชอบข่มขู่คุกคามคนภายในบ้านแล้วไม่เคารพยำเกรงผู้หลักผู้ใหญ่ พระเจ้ารับสั่งเรียกมาพบ แล้วรับสั่งถามว่าสุชาดา ปัญญาในโลกเนี่ยมี7ประเภทเธอเป็นปัญญาประเภทไหน นางก็กราบทูลว่านางยังไม่ทราบเลย7ประเภทเนี่ยมีอะไรบ้าง ขอพระผู้มีพระภาคเจ้าได้โปรดทรงแสดงให้ทราบด้วย พระเจ้าก็ทรงจำแนกแสดงว่าปัญญาที่เสมอด้วยโจรปัญญาที่เสมอด้วยเพชฌฆาตปัญญาที่เสมอด้วยนาย ปัญญาที่เสมอด้วยแม่ ของสามีนะฮะปัญญาที่เสมอด้วย พี่สาวของสามีพี่สาวน้องสาวของสามีปัญญาที่เสมอด้วยเพื่อนของสามีปัญญาที่เสมอด้วยทาสีของสามี คือหมายความวางตัวคล้ายๆกับ เป็นแม่เป็นพี่สาวน้องสาวเป็นเพื่อนเป็นทาสี นางสุชาดาเธอก็เลือก เธอเลือกเอาชุดสุดท้ายเลย บอกว่าเมื่อก่อนเนี่ยข้าพระองค์ไม่ทราบว่า มีปัญญาอยู่กี่ประเภท แต่เมื่อทราบจากพระผู้มีพระภาคแล้วก็ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปเนี่ยหม่อมฉันจะเป็นปัญญาประเภทที่เป็นทาสีปัญญา อ่อนน้อมถ่อมตนเยอะนะฮะลดตัวลงไปเยอะเลย เพราะพวกเหล่านี้มันจะสำเร็จประโยชน์ได้ก็ต่อเมื่อว่าเราเลือก แต่ต้องเลือกในทางที่ดีนะฮะคือถ้าไม่เลือกในทางที่ดีก็ยังไม่อยู่ในสัมมาชีวะ เพราะในประเภทต่อไปเนี่ย เป็นประเภทที่สามนะฮะ หมายความว่าพวกกลุ่มแรกก็มีอยู่สามประเภท กลุ่มที่สองก็มีอยู่สามประเภท ก็คือ พวกหนึ่งแสวงหาโภคสมบัติโดยชอบธรรมบ้างไม่ชอบธรรมบ้าง ดีบ้างไม่ดีบ้างทารุณบ้างไม่ทารุณบ้างไงนะฮะ นั่นก็แสดงว่าก็แล้วแต่กรณี แล้วแต่กรณีในช่วงของการแสวงหาถ้าดีก็ถือว่าดีไม่ดีก็ถือว่าไม่ดี แต่ตรงนี้ก็สะท้อนให้เห็นว่ามนุษย์เนี่ยมันจะเปลี่ยนไปตามเปลี่ยนแปลงไปตามกรรมคือการกระทำของเขาเอง อย่างที่ทรงแสดงไว้ว่ากัมมุนาวัตติโลโกสัตว์โลกก็เป็นไปตามกรรมเราเป็นคนดีก็เพราะกรรมเป็นคนชั่วเพราะกรรมคือการกระทำของเราเอง เพราะในช่วงใดที่แสวงหามาในทางที่ทุจริต มันก็คือทุจริต หมายความว่าเราประพฤติทุจริตเราก็เป็นคนทุจริต แล้วก็ไปเสพผลที่เกิดขึ้นมาจากการประพฤติทุจริตไม่ได้ ในช่วงใดที่ประพฤติสุจริตก็ถือว่าสุจริตสังคมก็ยอมรับว่าสุจริต เราจะยอมรับหรือไม่ยอมรับในผลจะสุจริตนั้นก็จะเกิดขึ้น แต่ว่า เมื่อได้มาแล้วเนี่ยมันเกิดตนีอันนี้คือเสีย ได้มาแล้วก็ไม่เลี้ยงตนเองให้อิ่มหนำไม่แจกจ่ายแบ่งปันและไม่ใช้ทำกรรมดี ก็ แสดงให้เห็นว่าในช่วงของการแสวงหานี่คุมตัณหาได้บ้างคุมไม่ได้บ้าง ในช่วงใดที่คุมตัณหาได้ก็เป็นการแสวงหาในทางที่ชอบธรรมช่วงใดที่คุมตัณหาไม่ได้การได้มาก็ไม่ชอบธรรม แต่ว่ากลับมีอุปาทาน คือยึดผิดยึดมั่นถือมั่นผิด เก็บทรัพย์สมบัติเหล่านั้นเอาไว้เหมือนกับปู่โสมข้าวทรัพย์ดังกล่าว เราจะเห็นว่าช่วงนี้มันก็เหมือนกับประเภทแรก เพียงแต่ว่ามันต่างกันในช่วงของการแสวงหา คือดีบ้างไม่ดีบ้างนะฮะไอตอนไม่ดีก็เหมือนกันเลย พวกประเภทที่ห้าเนี่ย แสวงหาโภคทรัพย์โดยชอบธรรมบ้างไม่ชอบธรรมบ้างทารุณกดขี่บ้างไม่ทารุณกดขี่บ้างก็แล้วแต่ อันนี้ก็เหมือนกันคือ ขึ้นอยู่กับการกระทำในแต่ละขณะ ในช่วงของการแสวงหา ในทางที่ชอบธรรมไม่ทารุณกดขี่เขาก็เป็นคนดี ในช่วงที่การแสวงหา โดยวิธีการที่ทารุณกดขี่ในช่วงนั้นเขาก็เป็นคนไม่ดี ตรงนี้เราจะดูที่กรรมคือการกระทำของคนในช่วงดีก็คือ ควรยกย่องสรรเสริญ ช่วงไม่ดีก็ควรแก่การตำหนิ ซึ่งเป็นหลักการที่พระเจ้าทรงวางไว้ว่า ใช้ปัญญาพิจารณาเทียบเคียงโดยรอบคอบแล้ว ตำหนิคนที่ควรตำหนิเมื่อเขามีการกระทำที่ควรตำหนิ ใช้ปัญญาพิจารณาเทียบเคียงโดยรอบคอบแล้วยกย่องคนที่ควรยกย่องเมื่อเขามีการกระทำที่ควรยกย่องก็แสดงว่าเราไม่ได้สนใจว่าเขาเป็นใคร แต่มองที่วิธีการของเขา แต่ถ้าจะเอาอย่าง ก็ เอาอย่างในช่วงของการแสวงหาในทางที่ชอบธรรม แล้วก็ไม่ทารุณกดขี่ เพราะว่ามันจะเป็นความสวัสดีแก่ตน แต่พอได้มาแล้วเนี่ย ก็เลี้ยงตนเองให้อิ่มหนำเป็นสุข แต่ว่าใจแคบนะฮะคือไม่ เฉลี่ยแจกแบ่ง สงเคราะห์อนุเคราะห์บุคคลอื่นแล้วก็ไม่ได้ใช้ทรัพย์เนี่ยทำกรรมดี เพราะฉะนั้นมันก็มีปัญหา ปนกันทั้งดีบ้างไม่ดีบ้างนะ ซึ่งพิจารณาแยกแยะแล้วก็เห็นว่า ในช่วงที่ เป็นการแสวงหาในทางที่ไม่ชอบธรรมนั้นก็คือผิดศีล แล้วก็ผิดธรรม ในช่วงที่ชอบธรรมก็คืออยู่ในศีลในธรรม แต่ว่าการ ได้ทรัพย์มาแล้วมาบริโภคใช้สอยเลี้ยงดูตนเองเนี่ยก็ถือว่าเป็นประโยชน์ในปัจจุบันเรียกว่าเป็นทิฏฐธรรมิกตประโยชน์ ก็เป็นสุขจากการใช้จ่ายทรัพย์ แต่ว่าในฐานะที่เป็นหน่วยของสังคมเนี่ยคับแคบนะ คือขาดน้ำใจในการแจกแบ่ง ในการสงเคราะห์อนุเคราะห์โดยเฉพาะอย่างยิ่งคือครอบครัวเนี่ยจะเป็นเรื่องใหญ่ คนที่ใกล้ชิดกัน วิธีการในทางศาสนาเนี่ย พระพุทธเจ้าทรงวางไว้โดยเฉพาะพระเวลาไปบิณฑบาตเนี่ย คือการปฏิบัติอย่างนี้ตอนอยู่ต่างจังหวัดเนี่ยมันทำได้ดีนะ พออยู่กรุงเทพมันคล้ายๆกับเหมือนกับค่ายกลนะคือมันอยู่ห่างไกลกัน ไม่ได้พบเห็นไม่ได้รู้สารทุกข์สุขดิบของกันและกัน ในต่างจังหวัดเนี่ยพระจะฉันข้าวร่วมกัน มาอยู่ต่างจังหวัดมา ประมาณเท่าไหร่6 ปี 7 ปีนะครับ เวลาฉันข้าวเราก็ดูแล มีการแจกแบ่งมีการสงเคราะห์อนุเคราะห์กันมีการซักถามมีการแก้ปัญหา ก็ร่วมทุกข์ร่วมสุขกันและก็มีความผูกพันสูงนะ พระเณรที่อยู่ด้วยกันบางครั้งเนี่ยเขาก็พรรษาก็ใกล้เคียงกัน แต่เขาก็เคารพนับถือเราเป็นครูบาอาจารย์เราดูแลเขาทุกอย่าง แต่พอมาถึงในสังคมเมืองหลวงเนี่ย มันแยกเป็นคณะคณะคณะ ทำให้โอกาสที่พระจะพบกันเนี่ยยากนอกจากในชาวบ้านมาเลี้ยงแล้วก็มี กิจนิมนต์อะไรอะไรต่างๆเนี่ย แต่พบกันก็ไม่ทั้งหมดหรอกไม่ค่อยได้ดูแลสารทุกข์สุขดิบกัน ทำให้ภาพจริงๆเนี่ยห่างเหินไป แต่มันคงแก้ไขอะไรไม่ได้นะเพราะว่า โครงสร้างสังคมเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงไปอย่าง แม้แต่พวกกรรมฐานในที่บางแห่งก็ต่างคนต่างก็แยกย้ายกันจัด แต่ว่าส่วนใหญ่ก็ยังมีเป็นรูปของโรงฉัน แล้วก็เอาอาหารมารวมกันเสียก่อน แล้วก็ต่างคนต่างก็เอาไปเท่าที่จำเป็นจะต้องฉัน เป็นวิธีการที่ใกล้เคียงกับยุคสมัยพระพุทธเจ้า แต่บางทีมันก็รุงรังมากไปหน่อยนะคือทำให้เสียเวลาในเรื่องกินอยู่เยอะตั้ง 3-4 ชั่วโมง ไอ้ภารกิจการงานอื่นที่จะต้องจัดจะต้องทำซึ่งมีความสำคัญมากกว่าเรื่องกินเนี่ย มันก็ไม่ค่อยมีโอกาสได้ทำ มันก็ดีกันคนละอย่าง แต่ว่าเนื้อหาสาระก็ให้คงความเป็นภิกษุในพุทธศาสนาไว้ เต็มตามกำลังความสามารถ แต่ตรงนี้เป็นการพูดถึงชาวบ้านนะ พูดถึงชาวบ้านว่าบางครั้งก็ แสวงหาในทางที่ชอบทำบ้างไม่ชอบทำบ้างทารุณกดขี่บ้างไม่ทารุณกดขี่บ้าง ไอ้ตรงนี้ก็ถือว่า จะดีชั่วไปตามแต่ละขณะ แต่ว่าได้มาแล้วเนี่ยเลี้ยงดูตนเองเลี้ยงดูครอบครัว ก็ดี แม้จะ บางอย่างได้มาในทางที่ไม่ดีแต่ว่าตอนเลี้ยงดูครอบครัวก็ถือว่าดีนะ แต่การขาดความมีน้ำใจขาดการแจกแบ่งขาดการสงเคราะห์กัน แสดงให้เห็นถึงความคับแคบ การไม่ยอมรับนับถือ ไม่มีน้ำใจต่อคนอื่น แล้วก็ไม่ใช้เป็นเครื่องมือในการกระทำบุญ ซึ่งว่ากันตามความเป็นจริงเนี่ยถ้าเอาไปทำบุญก็คือ แม้ของได้มาในทางไม่บริสุทธิ์แต่เราไปทำบุญในส่วนบุญก็เป็นบุญนะฮะไอ้ส่วนไม่บริสุทธิ์ก็ไม่บริสุทธิ์ไป ตรงนี้จึงดีอยู่สองประเด็นนะฮะในกรณีที่ แสวงหาในทางที่ชอบธรรมไม่ทารุณกดขี่แล้วก็นำมาเลี้ยงดูตนเอง และครอบครัวให้เป็นสุขนอกนั้นก็ยังไม่ดี ประการต่อไปนั้นก็คือ แสวงหาโภคทรัพย์แต่ทรัพย์โดยชอบธรรมบ้างไม่ชอบธรรมบ้างเหมือนกัน ทารุณกดขี่บ้างไม่ทารุณกดขี่บ้างเหมือนกันนะฮะตรงนี้เหมือนกัน คือหมายความว่าใจยังไม่ตั้งมั่นอยู่ในศีลในธรรม ยังสับสนยังอาการลมเพลมพัดอยู่ ควบคุมทิศทางของชีวิตยังไม่ชัดเจน แต่ว่าดีที่ได้มาแล้วเลี้ยงตนเองให้อิ่มหนำเป็นสุข ซึ่งในที่นี้ก็หมายถึงครอบครัวด้วยแหละ วงศาคณาญาติด้วย อย่างที่ทรงแสดงไว้ถึงประโยชน์ในการ ใช้จ่ายทรัพย์เนี่ย เลี้ยงดูตนเองเลี้ยงดูครอบครัวเลี้ยงดูมารดาบิดาเลี้ยงดูแขกเหรื่อต่างๆสงเคราะห์ญาติมิตรอะไรต่ออะไรต่างๆทำพลีกรรมเสียภาษีแก่บ้านเมือง คือภารกิจที่เราจะต้อง ทำเพื่อให้เป็นประโยชน์ ในฐานะที่เราเป็นหน่วยของสังคมเนี่ย มันมีเยอะ แต่ถ้าใจคับแคบแล้วเนี่ยจะทำได้ยาก เพราะจริงๆแล้ว เราอาศัยแผ่นดินเนี่ยต้องให้แผ่นดินได้อาศัยด้วย ไม่จะคิดแต่จะอาศัยแผ่นดินอย่างเดียวหรือกอบโกยตักตวงผลประโยชน์จากแผ่นดินอย่างเดียวหรือว่า เป็นศาสนิกในศาสนาเนี่ยให้ศาสนาเรามาอาศัยศาสนาก็ต้องให้ศาสนาได้อาศัยเราด้วย ไม่ใช่มุ่งแต่จะอาศัยศาสนาอย่างเดียวเพราะฉะนั้นครอบครัวญาติพี่น้องวงศาคณาญาติพ่อแม่ ตระกูลบงตลอดถึง สมณชีพราหมณ์อะไรต่างๆเนี่ยมันมีคุณูปการต่อเรา โดยตรงบ้างโดยอ้อมบ้างนะฮะส่วนใหญ่แล้วก็พูดระดับนี้พูดระดับโดยตรง หมายความว่าคนที่ใกล้ชิดกับเรา แล้วก็มีคุณูปการต่อเรามาก่อน ตรงนี้เพิ่งสังเกตว่า มันจะมีปัญหาอยู่ในช่วงของการแสวงหา ในกรณีที่ไม่ชอบธรรมทารุณกดขี่ แต่ว่าต่อจากนั้นก็ไม่มีปัญหา เพราะว่ามีการ เลี้ยงดูตนเองเลี้ยงดูครอบครัวสงเคราะห์ญาติเป็นต้น แล้วก็ใช้ทรัพย์เป็นอุปกรณ์ในการสร้างความดี แต่นี้ถือว่าชุดหนึ่งนะอีกชุดหนึ่ง กลุ่มต่อไปนั้นเป็นการแสวงหาในทางที่ชอบธรรม คนจะน้อยลงนะเป็นยอดแหลมของเจดีย์ เดี๋ยวคนจะน้อยลงว่าคนทำได้ขนาดนี้มันจะหาได้ยาก คือพวกหนึ่งแสวงหาโภคทรัพย์โดยชอบธรรมไม่ทารุณข่มขี ทุกขั้นตอนเนี่ยพิสูจน์ได้ที่เรามีคำพูดอย่างหนึ่งว่าโปร่งใส คือปัญหาบางอย่างเนี่ย เราก็รู้สึกตะขิดตะขวงนะฮะว่าการได้มาในบางสิ่งบางอย่าง พอมันจะถูกต้องหรือไม่ แล้วก็เหมาะควรหรือไม่เนี่ย ซึ่งฐานะของชาวบ้านปัญหาว่าอาชีพอะไรล่ะ ถ้าเราประกอบสัมมาชีพของเราตามสมควรแก่ฐานะคือสัมมาชีพของชาวบ้านเนี่ยมันหาข้อยุติไม่ได้นะ ก็แล้วแต่ใครมีฐานะมีอาชีพยังไง เพียงแต่ว่าทุก บาททุกสตางค์ ที่เราได้มานั้นไม่มีปัญหา ในแง่มุมของกฎหมายแล้วในแง่มุมของศีลธรรม คือบางครั้งบางคราวอาจจะกฎหมายเนี่ยมันอยู่ที่การจับได้ไล่ทันนะ แล้วก็ผ่านกระบวนการสืบสวนสอบสวนติดตาม ต่อสู้กันในโรงในศาลกว่าจะวินิจฉัยว่าถูกหรือผิดเนี่ยมันนาน แต่ว่าถ้าระดับศีลธรรมที่เราตัดสินด้วยบาปด้วยบุญแล้วเนี่ย การแสวงหาได้มาในทางที่ชอบธรรมก็ถือว่าถูกต้องแล้ว แล้วก็ดีในขณะนั้นแล้ว ทีนี้พอได้มาแล้วเนี่ย มันก็มีปัญหา มีปัญหาว่าไม่เลี้ยงดูตนเองไม่เลี้ยงดูครอบครัว ไม่แจกจ่ายแบ่งปันแล้วก็ไม่ได้ใช้ทรัพย์เป็นอุปกรณ์ในการทำความดี ก็หมายความว่า มันเหมือนกับประเภทแรก ในสองชุดแรกในช่วงของการได้ทรัพย์มาแล้วนะมันจะเหมือนกัน เพราะพวกนี้ก็ค่อนข้างจะมีปัญหา แม้ว่า ในการแสวงหาของท่านไม่มีปัญหาก็ตามแต่ว่า ได้มาแล้วมันทรัพย์ไม่เป็นประโยชน์ พวกหนึ่งก็แสวงหาโภคทรัพย์โดยชอบธรรมไม่ทารุณข่มขีได้มาแล้วเลี้ยงตนเองให้อิ่มหนำเป็นสุข แต่เสียนิดเดียวคือไม่แจกจ่ายแบ่งปัน แล้วก็ไม่ใช้ทำความดี ส่วนช่วงการแสวงหาไม่เป็นปัญหาช่วงการพกใช้สอยไม่เป็นปัญหาแต่ในฐานะที่เป็น สมาชิกของสังคมต้องรับผิดชอบเรื่อง ชีวิตหลังตายด้วยเนี่ย ก็แสดงว่ายังไม่มีการสะสมบุญ ไม่สะสมกุศลคือความดี พระเจ้าคงเคยแสดงแก่พราหมณ์คนหนึ่งซึ่งเป็นผู้ชราแล้ว ก็รับสั่งเป็นใจความว่าดูก่อนพราหมณ์บัดนี้วัยของท่านแก่งอมเพราะชราลงไปแล้ว มันเหมือนกับใบไม้เหลืองที่กำลังจะหลุดจากขั้วแต่ว่าเสบียงคือกุศลของท่านเนี่ยยังไม่มี เพราะท่านจงทำบุญ คือสร้างสมเสบียงคือกุศลที่ พูดให้คนแก่เข้าใจนะครับ เป็นทำนองแค่การเดินทางไกล เดินทางไกลเนี่ยเราก็ต้องมีเสบียงต้องมีค่าใช้จ่ายในปัจจุบันเราอาจจะเทียบไม่ได้แต่สมัยโบราณเนี่ยมันชัดเจนว่า เราก็ต้องมีเสบียงไป แม้แต่คนที่ไปเที่ยวอินเดียในปัจจุบันเนี่ย บางครั้งบางคราวก็ต้องเตรียมเสบียง เพราะว่าอินเดียมันไม่เหมือนประเทศไทยนะที่จะ จอดรถบัสโครมก็ไปแล้วก็ซื้ออาหารเลี้ยงดูกันได้เป็นร้อยๆคนเนี่ยมันทำได้ยาก เราก็ต้องเตรียมเสบียง การพูดในแนวเสบียงมันก็ง่ายต่อการทำความเข้าใจว่าเราเดินทางไกลไปสู่สังสารวัฏอันยาวนานเนี่ย เสบียงนั้นจะเป็นที่เลี้ยงหล่อเลี้ยงตนเอง แล้วก็ไปยุติด้วยหลักที่เรียกว่าศรัทธาพันตติปาปาปาเถยยังศรัทธารวบรวมไว้ซึ่งเสบียงคือกุศล เสบียงมันก็กลายเป็นที่พึ่งพำนักเป็นเกาะเป็นที่พึ่งให้แก่บุคคลเหล่านั้น สามารถอยู่ดีมีสุขตามสมควรแก่คติภพที่ตนได้อุบัติ มันก็แสดงว่าการได้ทรัพย์มาในทางชอบธรรม แล้วก็ได้มาแล้วเลี้ยงดูตนเองให้อิ่มหนำเป็นสุขนั้นมันก็ดีในปัจจุบัน แต่การไม่แจกจ่ายแบ่งปันเนี่ยก็แสดงว่าไม่มีการสงเคราะห์ญาติ ปิยาตการนันจะสังกโหการสงเคราะห์ญาติเนี่ยเป็นอุดมมงคล แล้วก็ไม่ใช้เป็นอุปกรณ์ในการกระทำความดี แต่ทรัพย์สมบัติที่เรามีมันก็ต้องทิ้งไปในโลก เรามาในโลกนี้ด้วยกรรมของเราอยู่ในโลกนี้ด้วยกรรมของเราจากโลกนี้ไปด้วยกรรมของเราแต่ว่า เมื่อไม่ได้สร้างสมกุศลคือความดีไว้ มันก็เป็นการสร้างปัญหาแก่ตนเอง คือว่าจะเดือดร้อนใน ภพชาติที่ตนไปบังเกิดแล้ว แต่นั้นได้ทรงแสดงให้เห็นว่าแม้แต่รูปร่างกายของเราเนี่ยสุวรรณตาสุสรตาสุสันทานังสุรูปตาทิปัจจังปริวาโรสบเมเตนรปติเนี่ย สุวรรณตาคือความเป็นผู้มีผิวพรรณสวยงามสุสรตามีเสียงไพเราะสุสันทานังสุทรงสมส่วนสุรูปตามีรูปงามเป็นต้นเนี่ย มันเกิดมาจากบุญญาณิธิ ที่ทำให้เห็นว่าคนเราเนี่ย 6,000 กว่าล้านเนี่ยไม่มีใครเหมือนกันเลย มันอะไรอยู่เบื้องหลังเราอาจจะพูดถึงยีนอะไรก็ว่าไปเถอะ พูดถึงยีนพูดถึง DNA อะไรต่ออะไรว่าไป เอาเข้าไปถึงยีนเนี่ย มันจะอธิบายไม่ได้หรอก นอกจากว่าไปพูดในแง่ของกรรม ซึ่งมันเป็นนามธรรม มันมีอิทธิพลต่อการสร้างความเปลี่ยนแปลงในวิถีชีวิตของคนในเราสังเกตนะฮะ ไอ้สิ่งที่สร้างความเปลี่ยนแปลงในวิถีชีวิตของคนแทนที่จะเป็นรูปธรรมมันเป็นนามธรรมนะ เป็นความคิด เป็นจิตใจของมนุษย์ และโดยเฉพาะอย่างยิ่งคือจิตใจของเราเองนะฮะสร้างความเปลี่ยนแปลงให้เป็นสุขเป็นทุกข์มันอยู่ที่การตัดสินใจในแต่ละขณะของเรา เดินไปดีๆเกิดละโมบวูบขึ้นมาเนี่ยไป ชิงทรัพย์เขาในกลายเป็นโจรไปทันทีทันใดเลย หรือว่าเดินไปแล้วก็ไปเจอ ทรัพย์สินเงินทองเขาวางทิ้งไว้แล้วก็นำไปคืนให้เขาก็กลายเป็นพลเมืองดีไปในทันทีทันใด กลายเป็น วีรบุรุษไปในทันทีทันใด เราแสดงว่าเจนมากว่าการกระทำในแต่ละขณะเนี่ยมันเป็นการบ่งบอกถึงความเป็นคนดีคนดีแล้วก็ ให้ผล ในอนาคตแก่เรา เป็นบุญเป็นกุศลที่จะเป็นบุญเป็นกุศลหรือเป็นบาปเป็นอกุศลก็รู้แหละ ที่จะติดตามผลแก่เราการต่อไป เพราะฉะนั้นคนประเภทนี้จึง มีปัญหาในกรณีที่ ไม่รู้จักบริหารทรัพย์สมบัติให้เป็นประโยชน์ตนทั้งในขณะนั้นๆขณะต่อไปแล้วก็ในภพชาติต่อไป ต้องฟังไป ใต้ร่มพระโพธิญาณในวันนี้ยุติไว้เวลานี้ที่สุดนี้ขอความเจริญงามไพบูลย์ในธรรม จงแก่ท่านผู้ฟังทั้งหลายโดยทั่วกันสวัสดี